เนื่องจาก Konosuba Fantastic Day นั้นติด top tier ยอดนิยมของแอป Google ใน Play Store ทางค่าย Nexon เพิ่มเติมคือชอบแจกแดกตังค์ผู้เล่นนะผม ได้ทำการแจกตั๋วการันตี สี่ ดาว ตั๋วการันตี สี่ ดาว ตั๋วการันตี สี่ ดาว
นานี้
ซึ่งมันก็แจกให้จริงๆ
Oh, good.
อันนี้พูดตรงๆ อันนี้พูดตรงๆเลยว่าแม้แต่ผมกับเพื่อนที่แบบรู้จักกันที่เล่นเกมนี้ด้วยก็แบบยังยังช็อกกันอยู่เลยแบบว่าฮะเดี๋ยวนะค่าย Nexon นี่นะแจกแถมเป็นตั๋วการันตีสี่ดาวด้วยแบบ what คืออืม Nexon กูใจดีอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะนี่คือโอ้คือก็อึ้งกันไปสักพักหนึ่งนะแต่ฮะเดี๋ยวนะแล้วทำไมเกมอื่นมันไม่เป็นอย่างนี้มั้งเนี่ย <laughs> อยากได้ตอนนี้ก็มีเมลิซ่าคริสอาควานี่ก็เออเอาด้วยแล้วกันนะเพราะว่าอืมส่วนตัวอยากได้นะลายเส้นในเวอร์ชันเกมมันน่ารักดี <laughs> โอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตั๋วสี่ดาวที่แจกมา ถ้าตัวซ้ำก็ขอตัวที่มันใช้งานนะ ถ้าถ้าตัวใหม่นี่กูไม่เอาไอ้ที่มัน low tier เด็ดขาดนะ no fucking way มา
คุณย่าเคยกล่าวเอาไว้ ก้าวไปในวิถีบนสวรรค์เพื่อทำลายเกลือทุกสิ่ง
ปึ๊บเข้าให้สุ่มเข้าไป
冒険があなたを待っていますよ。
ได้เลยเอ่ยว่ามาอือริง
このスバ、悪気はないんですけど、男の人が苦手で、つい手が。
ซ้ำ <laughs> เรียบร้อย โอเค แต่ก็ตัวใช้งานอยู่นะ โอเค เอาแหละ ทีนี้กรณีที่มันได้ตัวซ้ำก็มีสิ่งอย่างหนึ่งที่ต้องทำนะ เอาแหละ เนื่องจากว่าการอัพ skill ของเกมนี้มันเป็นระบบแบบสุ่ม เพราะงั้นนี่คือ skill ของซีเนโร่ damage ลม แล้วก็จง buff กาย buff ป้องกันกายภาพ ฟื้นเลือดปานกลาง โอเค แล้วก็รับสถานะ haste ด้วยนะ เอาละซึ่งจริงๆนี่ต้องบอกว่าผมอยากได้ skill นี้มากกว่านะ เพิ่มปริมาณการ heal นะ ส่วนไอ้ buff ป้องกันนี่เอ่อไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะเอาตรง โอเค มา ดูซิว่าจะสุ่มได้ skill ไหนเอ่ย บวกตั้งสามแต้มนะ
僕の力が皆さんの役に立つのなら。
เยี่ยม เออเฮ้อฮิว แบบนี้ที่ต้องการอ่ะ โอ้ใครได้ตัวอะไรมาบ้างเอ่ย ก็อย่าลืมมาแชร์คอมเมนต์กันด้วยนะผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย